เรื่องราวของหุ่นไม้ที่มีหัวใจ
ชาวบ้านทุ่งหมาหอนกำลังเดือดร้อน
She thought someone was coming into the house.
สวัสดีค่ะ เอมมาแล้วแน่นอนนะคะ เจอกับเอมก็ต้องมี EDS Movie Time มาฝากกัน แต่สัปดาห์นี้พิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็น EDS Movie Time Long Weekend นะคะ ต้อนรับวันหยุดยาวกันสักหน่อย ถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวไหน ยังไงเข้าโรงภาพยนตร์กันดีกว่านะคะ วันนี้มีภาพยนตร์เข้าใหม่ถึง 3 เรื่องมาฝากกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ หลวงพี่กับอีปอบนะคะ เป็นภาพยนตร์ผลงานความฮาแล้วก็บวกกับความหลอนด้วย พบกับเรื่องราวสะเทือนขวัญณหมู่บ้านหมาหอนนั่นเองที่เขามีข่าวลือเกี่ยวกับผีปอบ เป็นเหตุให้ทางราชการค่ะ ส่งนายตำรวจฝีมือดีคนหนึ่งนะมาสืบหาความจริง และได้อาสาสมัครค่ะอย่างเด็กหนุ่มในพื้นที่ และหลวงพี่แขวนะคะ พระอาวุโสของหมู่บ้านร่วมสืบคดีไปด้วย นี่คือภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่หยิบมาฝากกันนะ เปลี่ยนแนวกันบ้าง นี่คือแฟนตาซีดราม่าและเอ็มเองอ่ะชื่นชอบมาก ๆ เลยกับพินอคคิโอนั่นเอง เป็นผจญภัยค่ะในโลกแฟนตาซีกับหุ่นไม้ที่มีหัวใจนะคะ จะพาคุณย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดนะ แล้วก็ไปดูซิว่าเขามหัศจรรย์แค่ไหนนะ เอ็มเชื่อเลยว่าเรื่องนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ แล้วก็น่าพิศวงแน่นอนกับพินอคคิโอ ส่วนเรื่องที่ 3 อันนี้โหหลอนมากเลยอะชื่อไทยของเขากลับมาเยี่ยมผีนั่นเองหรือว่า Relic นะคะ เป็นภาพยนตร์เขย่าวขวัญเรื่องใหม่เลยจากเทศกาลนะ Sundance ปีล่าสุดค่ะ เมื่อเอ็ดนานะคะ หญิงชราผู้เป็นแม่ของแซมเนี่ย ได้หายตัวออกไปจากบ้านอย่างลึกลับนะคะ แซมและเคแม่ของเธอจึงได้รีบตามหาเอ็ดนานะคะ ที่บ้านเก่าในชนบทอันห่างไกล จนไปได้พบความสยดสยองที่ซ่อนอยู่ณสถานที่แห่งนั้น
She can't live on her own anymore. She has to be watched.
ตอนนี้ก็ปลายเดือนแล้ว แล้วก็ใกล้ฮาโลวีนกันเต็มที่และพิเศษมาก ๆ เลยอ่ะปีนี้ฮาโลวีนกับลอยกระทงอ่ะวันเดียวกันเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมใช้ช่วงเวลาความสุขให้ได้เต็มที่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีหนังค่อนข้างจะออกแนวสยองขวัญหนังผีมาฝากกันเยอะหน่อย ยังไงสัปดาห์นี้ก็เลือกชมกันได้ 3 เรื่องที่เอ็มบอกไปนะ ส่วนตอนนี้ใครอยากได้ตั๋วภาพยนตร์ตั๋วหนังฟรีๆนะคะ ช่วงของคุณมาถึงแล้วสำหรับการแจกบัตรภาพยนตร์นั่นเอง หุยวันนี้คำถามง่าย ง่ายสุดๆไปเลย อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยใกล้เทศกาลของฮาโลวีนแล้วเลยอยากจะมาถามคุณผู้ฟังสักหน่อยนะว่าช่วงเนี้ยใครนึกถึงภาพยนตร์เรื่องไหนบ้าง ต้องเป็นหนังผี เป็นหนังไม่ว่าจะเป็นจูออนก็ได้หนังสยองขวัญหรือว่าถ้าเป็นเอ็มนะชัตเตอร์เป็นภาพยนตร์ไทยที่แบบหลอนอยู่ในใจเรามากเลย บอกเรามาเรื่องหนึ่งแค่นั้นเท่านั้นนะ บอกชื่อภาพยนตร์มาหนึ่งเรื่องที่เป็นภาพยนตร์หนังผีหรือว่าหนังสยองขวัญรวมถึงกดไลค์แล้วก็กดแชร์แฟนเพจให้เราหน่อยนะคะ แค่นี้เลยเดี๋ยวเราจะสุ่มนะคะ 4 ผู้โชคดีผู้ทำถูกกติกานะคะแจกท่านละ 4 ใบนั่นเอง ต้องขอบคุณนะคะทาง Major Cineplex ด้วยค่ะ หมดเวลาของเอ็มแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ